รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับอาทิตย์ข่าวเด็ดกับไชยายิ้มนะครับตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็น่าจะหนีไม่พ้นในเรื่องสถานการณ์ของโควิด -19 นะครับเพราะว่าตั้งแต่2 สัปดาห์ที่ผ่านมาจากศูนย์ข้อมูลโควิด -19 รายงานนะครับว่ายอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 พบว่าล่าสุดเนี่ยนะครับเมื่อวันพุธวันอังคารพุธที่ผ่านมาพบผู้ติดเชื้อ 19 รายโดยเฉพาะยิ่งพบที่กรุงเทพมหานครถึง 4 รายนะครับเป็นบุคคลทางการแพทย์ทำให้ผู้ติดเชื้อทั้งหมดเนี่ยนะครับ 4,126 รายเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับก่อนที่จะหยุดถึง 4 วันนะครับก็ปรากฏว่ามีผู้ที่ติดเชื้อทั้งสิ้น 4,126 รายนะครับผู้เสียชีวิตก็ยัง 60 รายอย่างเดิมรักษาหายเพิ่ม 6 รายนะครับผู้ป่วยหายแล้ว 3,874 รายยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล 192 รายและคนไทย 1 รายนะครับเดินทางส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็มาจาก 4 รายเนี่ยก็คือผู้ที่ เป็นบุคลากรทางการแพทย์นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับผู้ที่ติดเชื้อทั้งหมดเนี่ยล่าสุดจำนวนตัวเลขก็ประมาณ 68 ล้านรายทั่วทั้งโลกนะครับ สหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยมีผู้ที่ติดเชื้อสูงสุดก็คือจำนวนเกือบจะ 16 ล้านรายอินเดียอันดับ 2 นะครับเกือบจะ 10 ล้านรายบราซิลจำนวนเกือบจะ 7 ล้านรายรัสเซีย2 ล้าน 5 แสนรายฝรั่งเศสก็2 ล้าน 3 แสนรายนะครับประเทศไทยนั้นอยู่ในอันดับที่ 151 นะครับได้รับเสียง ชื่นชมอย่างมากทีเดียวนะครับว่าเป็นประเทศที่สามารถควบคุมในเรื่องของโควิด -19 อย่างมากมายแต่บังเอิญมีผู้ที่เห็นแก่ตัวมากนะครับทำงานที่ประเทศสหภาพเมียนมาแล้วก็ลักลอบข้ามเขตแดนตามช่องทางธรรมชาติแล้วก็มาทางจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนจังหวัดตากแล้วก็ เดินทางทางสายการบินบ้างรถโดยสารบ้างมาทางกรุงเทพมหานครแล้วก็ไปสัมผัสกับพี่น้องประชาชนแต่เจ้าหน้าที่ ทั้งบุคลากรทางการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองก็พยายามคัดกรองและพยายามเกาะติดมาโดยตลอดนะครับก็ถือว่าเป็นการทำงานที่ดีแต่ปรากฏว่าคนที่เข้ามานั้นเนี่ยก็ ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคุณอนุทินชาญวีรกุลบอกว่าเห็นแก่ตัวมากเลยเนี่ยนะครับก็ไม่ยอมที่จะกักตัวครับ มาติดตามข่าวคราวที่ดีกันบ้างนะครับก็คณะรัฐมนตรีประชุมกันนะครับเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาก็ไฟเขียวนะครับบอกที่ประชุมเห็นชอบเปิดโครงการคนละครึ่งรอบที่2นะครับอีก5ล้านคนนะครับรวมเป็น15ล้านคนจากทั้ง2เฟสปรับ วงเงินเพิ่มเป็น 3,500 บาทนะครับจาก 3,000 บาทคาดว่าจะเริ่มลงทะเบียนวันที่ 16 ธันวาคมเนี่ยนะครับโดยกระทรวงการคลังพร้อมเปิดรับลงทะเบียน ซึ่งรอบที่ 2 นั้นจะทำการรูปแบบเดิมและเงื่อนไขตามเดิมนะครับผ่าน www.คนละครึ่ง.com นะครับผู้ประกอบการยังคงเป็นไปตามเดิมก็คือผู้ค้ารายย่อยที่ไม่ใช่นิติบุคคลนะครับ แต่ขณะเดียวกันคณะรัฐมนตรีก็ยังเห็นชอบให้แก้กฎกระทรวงใหม่นะครับเรื่องการอนุญาตให้คนต่างด้าว บางจำพวกเข้ามาอยู่ในประเทศไทยเป็นกรณีพิเศษนะครับโดยใช้เป็นนักท่องเที่ยวพิเศษ Special Tourist Visa นะครับเป็นการพำนักระยะยาวนะครับรวมถึงนักท่องเที่ยวและลูกเรือที่เดินทางผ่านประเทศไทยโดยเรือยอชต์นะครับซึ่งมาตรการกำหนดไว้ว่าจะต้องอยู่ประเทศไทยที่มีความเสี่ยงการติดเชื้อโควิดนั้นใน 19 เนี่ยต่ำเท่านั้นตาม การจัดกลุ่มประเทศด้านการแพทย์และสาธารณสุขทำให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาประเทศไทยเนี่ยน้อยกว่าที่รัฐบาลตั้งเป้าไว้เพราะขณะนี้รัฐบาลต้องการส่งเสริมให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจในประเทศ พวก STV เนี่ยมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาแล้วนะครับ825 คนจาก 29 สัญชาติส่วนกรณีที่เดินทางโดยเรือยอชต์นะครับตามเอกสารวีซ่าเข้ามาเพียง 6 ลำเท่านั้นจากการที่คาดว่าจะมีการนักท่องเที่ยวที่เข้ามามากอย่างไรก็ตามนะครับก็มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวจีนที่พอมีสตุ้งสตังอย่างมากนักท่องเที่ยวตะวันออกกลางที่ต้องการมาพักรักษาตัวนะครับและก็ไม่สำคัญเท่ากับว่านักท่องเที่ยวจากสหภาพยุโรปจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับและก็จะมีการ บอกว่าการกักตัว 14 วันนั้นเนี่ยนะครับอาจจะมีการให้กักตัวเพียง 10 วันเท่านั้นเองยังอยู่ในช่วงการพิจารณานะครับอย่างไรก็ตามในส่วนของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็บอกนะครับบอกว่าอาจจะมีของขวัญปีใหม่จากหลากหลายกระทรวงหลากหลายโครงการนะครับและโดยเฉพาะยิ่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์บอกมีหลากหลาย โครงการที่จะช่วยเหลือในเรื่องของแผนต่างๆไม่ว่าจะเป็นคนละครึ่งก็ดีเราเที่ยวด้วยกันก็ดีโครงการ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับหลากหลายกระทรวงและ โดยเฉพาะยิ่งโครงการในเรื่องเฟส 2ก็ออกมาแล้วนะครับการประชุมในเรื่องหลากหลายมาตรการสามารถดำเนินการได้ในเรื่องของด้านสภาวะเศรษฐกิจและโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของการเพื่อทำให้ระดับล่างและระดับพื้นที่ที่สามารถเข้าใจได้ทำได้อย่างจริงจังโดยเฉพาะโครงการรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์นะครับและสำคัญที่สุดรัฐบาลเข้มงวดกำชับดูแลในเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติแผนปฏิรูปแผนแม่บทมาทบทวนไล่กันดูว่าตรงไหนเรียบร้อยตรงไหนก้าวหน้าตรงไหนมีปัญหาอุปสรรคก็แก้ไขกันสำคัญที่สุดคือเรื่องของข้อกฎบัตรกฎหมายนะครับและก็จะช่วยเหลือในเรื่องของพี่น้องเกษตรกรเรื่องที่ดินกับผู้ที่มีรายได้น้อยนะครับและสำคัญที่สุดเลยนะครับในเรื่องของมาตรการเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 14 ล้านคนนะครับและก็จะช่วยดูแลจำนวน 500 บาทต่อคนต่อเดือนระยะเวลามาตรการตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม 2564 การลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์เปิดเผยนะครับจะเปิดให้ลงทะเบียนในต้นเดือนขออภัยครับต้นปี 2564 ซึ่งขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของการพิจารณานะครับบัตรคนจนเป็นบุคคลที่มีสัญชาติไทยอายุ 18 ปีขึ้นไป ว่างงานมีรายได้ส่วนตัวไม่เกิน 100,000 บาทไม่มีทรัพย์สินทางการเงินได้แก่เงินฝากธนาคารสลากออมสินสลากธกส.นะครับและรายได้ต่อครัวเรือนเป็นตัวประกอบในการพิจารณาถ้ามีรถยนต์จะถูกนำมาพิจารณาแต่ถ้ามีถึง 2-3 คันจะไม่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีและในช่วงหยุดยาว ตั้งแต่วันที่ 9 ถึงวันที่ 14 นะครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับทางด่วนมอเตอร์เวย์ทุกสายก็เปิดใช้บริการฟรีและบริษัททางด่วนรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนและทางด่วนกรุงเทพเหนือก็จะให้มีการใช้ ในส่วนมอเตอร์เวย์ฟรีและทางด่วนศรีรัตน์ถึงส่วน สัญญาโครงการทางด่วนสาย บางปะอินแล้วก็ปากเกร็ดก็จะมีการแก้ไขใหม่นะครับและ ทางมอเตอร์เวย์กรุงเทพชลบุรีพัทยาบางปะอินบางพลีพระประแดงต่างระดับบางขุนเทียนก็ใช้ฟรีเช่นเดียวกันครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีทีเดียวนะครับก็ คาดว่าวันหยุดยาวนั้นเงินสะพัดท่องเที่ยวนั้นอาจจะแตะถึง 12,600 กว่าล้านบาทก็ขอให้ท่องเที่ยวกันในเมืองไทยกันนะครับก็ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในเดือนนี้ก็อยากให้คนไทยนั้นท่องเที่ยวในเมืองไทยและอุณหภูมิก็เย็นพอสบายกันครับเดี๋ยวช่วงหน้าไปสัมภาษณ์กับท่านอาจารย์ยุทธพรอิสระชัยในเรื่องของวันรัฐธรรมนูญนะครับว่าเรานั้นต้องมีกฎกติกากันอย่างไรไปสนทนากับท่านอาจารย์ยุทธพรครับพักกันสักครู่ครับ ในช่วงนี้นะครับเราจะมาสัมภาษณ์ท่านรองศาสตราจารย์ดร.ยุทธพรอิสระชัยนะครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ยุทธพรครับ
สวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
ครับอาจารย์ครับเมื่อ 4-5 วันที่ผ่านมาก็เป็นวันรัฐธรรมนูญนะครับก็ถือว่าเป็นรัฐธรรมนูญตั้งแต่ปีพ.ศ. 2475 นะครับขออภัยครับก็ถามว่าเรามี รัฐธรรมนูญมาทั้งหมดเนี่ย20 ฉบับนะครับจริงๆแล้วรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยนะครับก็ถามว่า วันนี้เราก็มีการเรียกร้องของเยาวชนปลดแอกคณะที่เรียกกันว่าคณะราษฎรจึงต้องเรียนถามท่านอาจารย์ในฐานะที่อาจารย์ก็เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญในเรื่องของการบ้านการเมืองการปกครองนะครับก็ต้องเรียนถามว่าตลอดระยะเวลา 80 ปีที่ผ่านมาถามว่ารัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ย ที่เรียกกันว่าเป็นรัฐธรรมนูญเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ยนะครับจริงๆแล้วก็ อาจจะมีการเรียกร้องว่าเป็นเผด็จการทางทหารบ้างเป็นเผด็จการที่มีการตั้งสมาชิกวุฒิสภา 250 คนขึ้นมาเนี่ยอาจารย์มองว่าในตัวของรัฐธรรมนูญตั้งแต่ 2475 มาถึงปัจจุบันเนี่ย20 ฉบับรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับคือรัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 เนี่ยนะครับก็คือรัฐธรรมนูญที่อาจจะเรียกได้ว่าเกิดขึ้นเนี่ยท่ามกลางเรื่องความขัดแย้งทางการเมืองนะครับเพราะว่าเป็นความขัดแย้งทางการเมืองในช่วงปี 2556-57 นะครับเป็นต้นมาแล้วก็หลังจากนั้นเราก็มีรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวนะครับปี
ครับผม อืม
2557 นะดังนั้นเนี่ยในรัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยก็เลยมีความมุ่งหมายในการที่จะแก้ปัญหานะครับในหลายๆส่วนนะครับซึ่ง
ครับ
ตรงนี้เราก็เห็นได้ว่ามีกรอบในเรื่องของการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยที่ถูกกำหนดเอาไว้ในรัฐธรรมนูญชั่วคราวปี 57 นะครับ พอมาในปี 60 ก็เดินตามกรอบทั้ง 11 ด้านตรงนั้นนะครับแล้วก็
ครับผม
มีการร่างมาเป็นรัฐธรรมนูญฉบับถาวร
อืม
นะดังนั้นเนี่ยจึงมีในหลายส่วนซึ่งในอดีตเนี่ยรัฐธรรมนูญฉบับก่อนๆเนี่ยเราไม่เคยเห็นนะครับอย่างเช่นเรื่องการพูดถึงหน้าที่ของรัฐ
อืม
การพูดถึงเรื่องของการปฏิรูปนะครับการพูดถึงเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติต่างๆเหล่านี้เป็นต้น
ครับ ครับผม
นะเพราะนั้นก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ไม่เคยปรากฏในรัฐธรรมนูญฉบับอื่นมาก่อนนะครับสำหรับในส่วนนี้ครับ
อืมอืม ครับครับทีนี้ โดยลักษณะการปกครองเนี่ยอาจจะเรียกว่าถามว่าทำไมถึงจะต้องมีการจัดตั้งสมาชิกวุฒิสภา250 คนขึ้นมาเนี่ยนะครับและก็ไม่สำคัญเท่ากับว่า มีการเรียกร้องของคณะราษฎรหรือมีการคณะเรียกร้องของคนบางกลุ่มซึ่งโอเคก็เป็นเรื่องสิทธิเสรีภาพเนี่ยอาจารย์มองว่าสองคำถามเนี่ยนะครับของคณะราษฎรที่บอกว่าอาจจะต้องให้มีการแก้ไขในเรื่องของรัฐธรรมนูญซึ่งมีการอยู่ในช่วงของวาระที่หนึ่งมีการรับหลักการเรียบร้อยแล้วแล้วก็อยู่ในคณะที่มีการพิจารณาวาระที่หนึ่งแล้วก็วาระที่สองวาระที่สามเนี่ยอาจารย์คิดว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญในส่วนตรงนี้เนี่ยและก็มีการบอกว่าไม่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยอาจารย์มองยังไงครับตรงนี้ครับ
ครับคือในเรื่องของกระบวนการการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ
ครับ
สิ่งสำคัญคือต้องเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้มีส่วนร่วมนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีส่วนร่วมเนี่ยการรู้สึกเป็นเจ้าของร่วมในรัฐธรรมนูญเนี่ยมันก็จะไม่เกิดขึ้นนะแล้วก็ตรงนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดปัญหานะครับในเรื่องของการใช้รัฐธรรมนูญเนี่ยในโอกาสต่อไปนะครับเพราะนั้นเนี่ยในการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญในครั้งนี้เนี่ยเป็นเรื่องการเปิดพื้นที่นะครับในการมีส่วนร่วมโดยเฉพาะเมื่อ
อืม อืม ครับครับ
มีการพิจารณา3วาระไปแล้วนะครับในเรื่องการแก้ไขมาตรา
ครับ
256 นะก็คือวิธีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยหลังจากนั้นนะครับก็ต้องนำไปสู่การจัดตั้งสสรนะหรือว่าสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญนะครับ
ครับ
ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเราจะเป็นครั้งแรกนะที่เราจะได้เลือกสสรกันนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นญัตติรัฐบาลญัตติฝ่ายค้านเนี่ยก็คือเลือกสสรทั้งคู่เพียงแต่ว่าอาจจะมีสัดส่วนการเลือกที่อาจจะต่างกันบ้างเช่นในฝ่ายค้านเนี่ย200 คนเข้ามาจากการเลือกทั้งหมดนะครับ
ครับ
ในส่วนรัฐบาลเนี่ย150 คนมาจากการเลือกอีก50ก็มาจากการสรรหาแต่ละกลุ่มแต่อะไรก็ดีก็พี่น้องประชาชนก็จะได้เลือกทั้งสองญัตตินะครับไม่ว่าจะผ่านในลักษณะร่างแบบไหนก็ตามนะครับ
อืมอืม
ดังนั้นครั้งนี้ก็จะถือว่าเป็นครั้งแรกที่เรามีองค์กรผู้ร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งประชาชนและดังนั้นเนี่ยสสรที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องเป็นสสรที่เป็นผู้สื่อสารนะกับสังคมนะครับโดยเฉพาะยิ่งเนี่ยก็คือเป็นการลงไปรับฟังความคิดเห็นพี่น้องประชาชนแล้วกลับขึ้นมาสู่กระบวนการร่างและเมื่อร่างเสร็จก็ต้องลงไปถามพี่น้องประชาชนเราต้องเป็นลักษณะการสื่อสารแบบสองทางอย่างนี้นะครับแล้วก็โอกาสที่จะทำให้รัฐธรรมนูญเนี่ยได้รับการยอมรับหรือว่าเป็นการเปิดพื้นที่การมีส่วนร่วมเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นและดังนั้นตรงนี้เป็นส่วนที่สำคัญมากนะครับเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยรัฐธรรมนูญที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้ประเด็นในเรื่องของความขัดแย้งทางการเมืองต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ใช้ตรงนี้เป็นพื้นที่ในการที่จะแก้ปัญหาแต่ดังนั้นวันนี้รัฐธรรมนูญเนี่ยจึงมีความหมายมากกว่าเพียงแค่บทบัญญัติในทางกฎหมายนะครับแต่ว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นเครื่องมือในการจัดวางความสัมพันธ์เชิงอำนาจของผู้คนด้วยและดังนั้นตรงนี้คือหัวใจหลักของการที่จะนำไปสู่การร่างรัฐธรรมนูญที่เป็นที่ยอมรับของประชาชนนะครับ
ครับ ครับ อืม ครับอาจารย์มองว่าในที่สุดแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องผ่านวาระสองวาระสามน่าจะประมาณสักเดือนพฤษภาคมปีพ.ศ.
ครับ
2564เนี่ยนะครับถามว่าเมื่อ
ครับ
เมื่อมีการผ่านกระบวนการของการจัดตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญเสร็จแล้วก็มีการแก้ไขในวาระ ทั้งหมด 6 ฉบับเนี่ยนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วแล้วก็ประชาชนที่สำคัญที่สุดเลยคือประชาชนมีส่วนร่วมในการแก้ไข
ครับ ครับ
รัฐธรรมนูญทีนี้เมื่อมีการแก้ไข รัฐธรรมนูญที่มีประชาชนมีส่วนร่วมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยคำถามสำคัญอาจารย์ครับก็คือว่าในกระบวนการที่ภาคประชาชนก็มีส่วนร่วมแล้วเนี่ยยังคิดว่าจะมีการเคลื่อนไหวยังมีการก่อวอร์ดก่อม็อบกันอีกไหมครับในเรื่องของกระบวนการที่นอกที่ประชุมของรัฐสภาอาจารย์ยังคิดว่าจะมีการเคลื่อนไหวอยู่ไหมครับ
ครับ ผมเรียกคงมีนะครับการเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยอยู่เป็นระยะนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ย
อืม ครับ
ในสังคมไทยเราเนี่ยก็มีความเปลี่ยนแปลงในหลายส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นความเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้างสังคมนะครับ
ครับ อืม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 
มีคนรุ่นใหม่ๆนะที่เราเรียกว่ามี generation เกิดขึ้น
ครับครับ
เนี่ยเดียวกันเราก็ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้น
อืมอืมอืมครับ
แล้วก็นอกจากนี้ก็มีความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของทางเทคโนโลยีนะครับ
อืม
โดยเฉพาะยิ่งเนี่ยการมีเทคโนโลยีที่เป็นทางเลือกในการสื่อสารเนี่ยก็ทำให้คนจำนวนหนึ่งเนี่ยเขาสามารถมีทางเลือกในการสื่อสารอยู่มากมายนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ทำให้การเชื่อมต่อนะกับโลกเขามากขึ้นการมีค่านิยม
ครับ
ในเรื่องวิถีชีวิตแบบใหม่ก็มีมากขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องของการที่เขาจะสามารถรับข้อมูลต่างๆเนี่ยมันก็มีมากขึ้นข้อมูลดังกล่าวมันก็มีทั้งเชิงบวกเชิงลบต่างๆถึงข้อเท็จจริงก็มีหรือสิ่งที่ไม่ได้เป็นเรื่องจริงก็มีต่างๆมากมายเหล่านี้แล้วเพราะนั้นความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้มันก็จะถูกผสมผสานนะครับกับเรื่องของตัวเร่งอื่นๆอย่างเช่นเรื่องของโควิด
อืม
-19 เรื่องของ
ใช่ครับ
ภาวะเศรษฐกิจโลกอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ
อืมอืมอืม
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ถามว่าตัวรัฐธรรมนูญหรือว่าการเมืองในระบบเนี่ยมันตอบสนองได้ทันไหมนะซึ่งโอกาสที่ตอบสนองได้เนี่ยมันก็คงเป็นเรื่องที่ยากนะครับ
ครับ
เพราะวันนี้เราอยู่ในภาวะที่เรียกว่าการเมืองนอกสภาก้าวหน้าแต่การเมืองในสภาล้าหลังนะครับ
นั่นแหละฮะ อืมอืมอืม
พอเป็นแบบนี้มันไม่สมดุลกันนะถึงเราจะมีรัฐธรรมนูญเกิดขึ้นนะครับแต่กระบวนการในการที่จะทำให้การเมืองนอกสภาเนี่ยมันยุติลงเนี่ยอาจจะไม่ใช่ง่ายเหมือนกันแต่ดังนั้นวันนี้คงต้องอาศัยเรื่องของ การพัฒนาทางการเมืองการปรับ
อืม
โครงสร้างการแก้ปัญหาทั้งในเชิงเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมต่างๆที่ต้องปรับเปลี่ยนนะครับซึ่งจะทำให้สิ่งเหล่านี้มันสามารถเดินต่อไปได้แล้วก็เรื่องของความสมดุลระหว่างการเมืองในสภากับนอกสภาเนี่ย
ครับครับ
มันก็จะไปกันได้ทั้งสองส่วน
ครับ ครับยังมีคำถามสองคำถามอีกสองคำถามสำคัญเนี่ยอาจารย์ครับทั้งที่เอาละอยู่ในกระบวนการการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วประชาชนมีส่วนร่วมเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เป็นไปตามที่สำคัญที่สุดคือประชาชนมีส่วนร่วมแต่ในเรื่องของเรื่อง
ครับ
fake news เนี่ยนะครับมีการบิดเบือนเรื่องโซเชียลออนไลน์หรือเรื่องอะไรต่างๆก็ยังมีการเรียกร้องกันอยู่ยังมีการก่อม็อบกันอยู่โดยเฉพาะยิ่งสังคมบริบทยุคใหม่เนี่ยสังคมออนไลน์มันไปเร็วมากๆเนี่ยเรื่อง
ครับ ครับ
fake news เนี่ยมันยังมีการบิดเบือนกันอยู่บวกกับในเรื่องของ จากต่างประเทศข่าวคราวที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันมีการกดดันจากต่างประเทศเนี่ยอาจารย์คิดว่ายังมีการเคลื่อนไหวกันอยู่ไหมครับตรงนั้นเนี่ย
ครับ ครับผมคิดว่าโอกาสที่เราจะได้เห็นการเคลื่อนไหวนะครับต่างๆเนี่ย
ครับ
ในโลกไซเบอร์เนี่ยมันเป็นไปได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งเนี่ยณวันนี้เนี่ยเรื่องของขบวนการเคลื่อนไหวทางสังคมเนี่ย
อืมอืมอืม ครับ
มันไม่ได้มีในเชิงกายภาพนะครับแต่เพียงอย่างเดียว
อืม อืม
นะหรือที่เราเรียกว่าในโลก on-site นะครับก็คือในโลกความจริงเนี่ยแต่ว่ามันมีในโลกออนไลน์ด้วยนะครับมันมีสิ่งที่เราเรียกว่า
ครับ อืมอืม
cyber movement ต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยการจัดการแก้ไขกับปัญหาความขัดแย้งต่างๆเนี่ยมันจึงมีความซับซ้อนมากขึ้น
อืม ครับผม
นะดังนั้นเนี่ยข้อมูลข่าวสารบนโลกออนไลน์เนี่ยนะมันก็จะทำให้เกิด
อืม
cyber movement เหล่านี้นะซึ่งข้อมูลที่เราจะไปคัดสรรว่าอะไรคือสิ่งที่เป็น fake news อะไรคือ สิ่งซึ่งไม่ได้เป็น fake news เนี่ยมันก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายแต่คงไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันแล้วก็กลไกที่ ถูกตั้งขึ้นโดยรัฐเนี่ยนะเช่นเรื่องศูนย์ป้องกัน
ครับ
fake news ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมอะไรต่างๆเหล่านี้
ครับผม
มันไม่ค่อยฟังก์ชันแต่มันไม่ฟังก์ชันเพราะวิธีคิดที่ยังอยู่กับแนวคิดแบบรัฐราชการต่างๆเหล่านี้มันก็เลยทำให้การที่จะไปตามได้เท่าทันนะกับ
ครับ
กระบวนการของการมี fake news เนี่ยมันก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายครับ
ครับ อาจารย์ยังมองว่าก็ยัง ยังไงก็ยังต้องเป็น วาระสำคัญของกระบวนการที่ยังจะต้องพยายามที่จะให้มีการปรับปรุงให้เป็น อย่างข่าวล่าสุดเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องของ
ครับ
RT ที่มีลักษณะเหมือนค้อนเคียวตรงนี้เนี่ยยังต้องการมุกพุ่งเป้าให้เป็นสาธารณรัฐเนี่ยยังเป็น
ครับ ครับ
เป้าหมายสำคัญเป็นวาระสำคัญของกลุ่มที่มีการเคลื่อนไหวอยู่อาจารย์คิดว่า มีความที่จะไม่ยอมหยุดใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ครับคือแน่นอนว่ากระบวนการเคลื่อนไหวทางสังคมเนี่ยเขาก็ต้องมีการขยับประเด็นตั้งประเด็นใหม่ๆต่างๆเนี่ยกันอยู่โดยตลอดเวลานะครับเพื่อจะเกิดการหล่อเลี้ยงองค์กรนะฮะหรือว่าหล่อเลี้ยงขบวนการเนี่ยให้มันเดินต่อไป
ครับ อืม อันนี้เป็นการวิเคราะห์นะครับอาจารย์
นะเพราะนั้นเนี่ย ครับเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งนะครับของ
ครับ
cyber movement หรือแม้กระทั่งเรื่องของ
อืม
social movement ต่างๆด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยก็เป็นอย่างนี้เนี่ยเราจึงเห็นการเสนอต่างๆเนี่ยออกมาเป็นระยะนะครับแต่คราวนี้
ครับผม อืมอืมอืม
จะเป็นได้จริงไม่จริงหรือไม่อย่างไรเนี่ยก็คงจะ
อืม
ไม่สามารถมีการตอบได้นะว่าจะสามารถเป็นได้
ครับถูกต้องครับ
กับอุดมการณ์ความคิดหรือมุมมองแต่ละกลุ่มที่ต่างไปนะครับ
อืมอืมอืมเอาละครับอาจารย์คิดว่าในที่สุดแล้วเนี่ยเอาละมันก็ต้องเป็นมันก็ต้องมีส่วนร่วมของภาคประชาชนอยู่แล้วอาจารย์มองว่าในที่สุดแล้วมันก็ต้องมีการ
ครับ
move on มีการเคลื่อนไหวกันต่อไปเนี่ยแต่ก็หวังว่าภาคประชาชนก็คงจะพึงพอใจในระดับหนึ่งนะครับกระบวนการทางยุติกระบวนการทางกฎหมายกระบวนการที่จะ
ครับ ครับ
ไม่ ขัดต่อกฎหมายเคารพสิทธิเสรีภาพของประชาชนก็จะต้องดำเนินการกันต่อไปอาจารย์มีอะไรจะฝากไหมครับในเรื่องของรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศอยู่แล้วและเป็นเครื่องกำหนดระเบียบแบบแผนของสังคมนะครับและในที่สุดแล้วเนี่ย ในตัวรัฐธรรมนูญเนี่ยเราก็มีมาประมาณ80ถึง81 ปีแล้วเนี่ยอาจารย์มีอะไรจะฝากไหมครับสำหรับคนรุ่นใหม่เพราะอาจารย์ก็ถือว่าเป็นคนเรียกว่า
ครับ
เป็นคนรุ่นใหม่เหมือนกันเป็นนักวิชาการอาจารย์มองยังไงครับตอนนี้จะฝากอะไรไว้ไหมครับสำหรับ สังคมรุ่นใหม่ครับอาจารย์ครับ
ครับคือณวันนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่าความเปลี่ยนแปลงดังกล่าวเนี่ยนะที่เกิดขึ้นในสังคมไทยอย่างที่เราคุยเมื่อสักครู่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราคงหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับแต่ว่าประเด็นสำคัญที่เราจะต้องทำยังไงให้สังคมเราเนี่ยเดินหน้าได้มากกว่า
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยไม่ว่าผู้คนจะมีความคิดที่ต่างกันยังไงก็ตามนะครับ
ครับผม
สิ่งสำคัญคือเราควรจะต้องยอมรับในกติกาที่เราตกลงร่วมกันและได้มีส่วนร่วมซึ่งกติกาที่สำคัญที่สุดอันนั้นเนี่ยก็คือรัฐธรรมนูญนะครับเพราะฉะนั้นการเปิดพื้นที่นะครับให้ประชาชนมีส่วนร่วมแล้วก็ทุกคนก็ต้องเข้ามาร่วมด้วยความจริงจังตั้งใจในการที่จะแก้ปัญหาหรือพาบ้านเมืองออกจากวิกฤตเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้การพูดคุยนะครับเป็นเบื้องต้นเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญเราก็ต่อเนื่องด้วยเรื่องของการ
ถูกต้องครับ ครับ ครับครับ
แก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งจะนำไปสู่การจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ที่ทุกฝ่ายนั้นให้การยอมรับร่วมกันนะครับสังคมเราก็จะเดินหน้าได้ครับ
ครับครับเอาโอเคครับขอบพระคุณมากครับท่านอาจารย์ยุทธพรครับ
ครับยินดี
ครับ
ครับผม
ครับท่านรองศาสตราจารย์ดร.ยุทธพร
ครับ
อิสระชัยนะครับจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับก็เป็นแนวคิดที่ดีนะครับก็มีส่วนร่วมแต่ในขณะเดียวกันกฎกติกาของสังคมซึ่งรัฐธรรมนูญก็เป็นกฎหมายสูงสุดนะครับก็ต้องเคารพกฎกติกาครับมาติดตามข่าวคราวประชาสัมพันธ์กันบ้างนะครับบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้า กรุงเทพจำกัดมหาชนหรือ BEM นะครับก็หรือรถไฟฟ้าใต้ดินให้การต้อนรับคณะผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรการให้เอกชนร่วมลงทุนในกิจการของรัฐ PEP นะครับจากสถาบันวิจัยและพัฒนาองค์กรภาครัฐ IRDP เข้าศึกษาดูงานณโรงซ่อมบำรุงหลักและศูนย์ฝึกอบรมโครงการรถไฟฟ้ามหานครสายฉลองรัช ธรรมสายสีม่วงเพื่อเสริมสร้างความรู้และประสบการณ์ด้านรถไฟฟ้าเมื่อวันที่ 1 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับก็เป็นเรื่องของรถไฟฟ้า MRT สายสีม่วงนะครับก็เป็นเรื่องของบริษัท ทางด่วนรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนหรือ BEM นะครับเอาละครับวันนี้อาทิตย์ข่าวเด็ดกับไชยายิ้มเท่านี้ก่อนนะครับพบกับผมใหม่วันอาทิตย์หน้าครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ